รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
こんにちはありがとうโดราเอมอนชินจัง เย้ย ไม่ใช่แล้วสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแบบฟินๆ โดยไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว ไปง่าย เดินทางสะดวกเพราะอยู่ในกรุงเทพนี่เอง จะเป็นยังไงไปติดตามชมในรายการกันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการศุกร์สนามเป้าครับ คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้การท่องเที่ยวต่างประเทศนี้ถือว่าหยุดชะงักลงไปเลยนะครับ เพราะว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 และประเทศญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่คนไทยนิยมไปเที่ยวกันมากๆเลยครับ วันนี้รายการศุกร์สนามเป้าจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นแบบฟินๆนะครับ แต่เป็นญี่ปุ่นที่มีในกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันเราไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ภายในรายการ ก็คือนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยญี่ปุ่นกันก่อนครับ
ผมอเนกศรีชีวชาตินะเป็นนายกสมาคมส่งเสริมท่องเที่ยวไทยญี่ปุ่นนะหรือที่เราเรียกว่า TJTA นะ คนไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มมีความสัมพันธ์ค่อนข้างจะใกล้ชิดกันนะคนไทยก็ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นในขณะเดียวกันคนญี่ปุ่นก็ชอบมาเมืองไทยเหมือนกันท่องเที่ยวของไทยญี่ปุ่นกับไทยญี่ปุ่นเนี่ยนะมันค่อนข้างจะดีนะคนไทยชอบไปญี่ปุ่นผมคิดว่าปีหนึ่งเราไปก็เป็นล้านกว่าคนนะเดิมทีเดียวเปิดแรกๆนะ 60,000 กว่าคนนะเดี๋ยวนี้เป็นล้านกว่าคนแล้วในขณะเดียวกันญี่ปุ่นที่มาเมืองไทยก็ล้านกว่าคนเหมือนกันนะแต่ญี่ปุ่นก็ยังคงตัวอยู่เมื่อประมาณสมัยก่อนเขาล้านกว่าคนปัจจุบันก็ล้านกว่าคนนะญี่ปุ่นที่เราสนใจไปเนี่ยนะการต้อนรับของเขาโรงแรมของเขาก็รู้สึกว่า แน่นอนค่อนข้างจะแน่นอนนะการบริการเขาก็ดีและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเขาก็โอเค ต้นทุนราคานะอย่างอาหารการกินเนี่ยก็เทียบแล้วก็ไม่แพงกว่าเมืองไทยเท่าไหร่แต่เราได้ไปสัมผัสชีวิตจริงเลยที่ญี่ปุ่นจริงๆแล้วเวลานี้ผมคิดว่าเมืองไทยนี่ก็เกือบเหมือนญี่ปุ่นแล้วนะไปเมืองไทยได้เลยไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นนะเวลานี้ถ้าคุณไปสุขุมวิทไปธนิยะอะไรเงี้ยนะก็จะมีร้านอาหารอย่างหลากหลายเลยทีเดียวมีเกือบทุกอย่างนะเนื้อก็มีทั้งวากิวทั้งฮิดะทั้งเซนไดอะไรต่างๆมีพร้อมหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะฮะผมคิดว่าใน department store ต่างๆเนี่ยมันก็เกือบจะเหมือนญี่ปุ่นแล้วนะโดยเฉพาะตอนนี้ก็มีอย่างไอคอนสยามเนี่ยนะทากาชิมายะนะ ข้างในมี department store ของเขาเหมือนญี่ปุ่นเลยนอกจากนั้นผมคิดว่ายังมี แหล่งต่างๆที่เราสามารถที่จะไปได้อย่างเช่นโรงแรมทราบว่าก็จะมีโรงแรมออนเซ็นมีน้ำร้อนอยู่ด้วยนะเราก็สามารถที่จะไปได้แล้วก็ของระลึกต่างๆก่อนนี้เราไปส่วนใหญ่จะไปดองกี้ดองกี้ใช่ไหมของราคามันไม่แพงเนี่ย ตอนนี้ทราบว่าลองดองกี้ก็มาเปิดที่นี่แล้วนะ 2-3 แห่งด้วยนะก็สามารถที่จะไปได้นะผมคิดว่าตรงเนี้ยก็เป็นแหล่งสำคัญถ้าเราไม่มีเวลาที่ไปญี่ปุ่นเราจะไปเที่ยวคล้ายๆแบบญี่ปุ่นนี่ก็สามารถที่จะไปแหล่งต่างๆเหล่านี้ได้ซูเปอร์มาร์เก็ตผมคิดว่าของเขาก็มีอาหารมีของญี่ปุ่นเกือบเหมือนญี่ปุ่นเลยนะราคาก็คิดว่าไม่ได้แพงกว่าญี่ปุ่นนะสามารถที่ซื้อกลับมาทำเองได้สามารถจะกินที่นั่นได้นะ ตอนนี้นอกจากเราไปญี่ปุ่นแล้วก็อยากจะชักชวนพวกญี่ปุ่นมาไทยเพราะญี่ปุ่นมาไทยเนี่ยเขาก็ชอบเมืองไทยนะเขาก็อยากมาเมืองไทยแต่เป็นกลุ่มคณะตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ที่มีโควิดอยู่ ฟ้าเรายังไม่เปิดเขาก็ยังไม่เปิดก็เลยมากันไม่ได้ ตอนนี้อย่างเมืองต่างๆเขาก็อยากมาอย่างเมืองที่เรียนแล้วอย่างเซนไดทางอากิตะอะไรพวกนี้นะอย่างปีใหม่เนี่ยธรรมดาทุกปีเขาจะมีมานะอย่างปีนี้ก็เลยหายไปแล้วใช่ไหมเพราะตรงนี้ถ้าสมมุติเราสนับสนุนได้เนี่ยนะเขามาเราก็อาจจะไปได้ด้วยเหมือนกันแต่หน้าหนาวอ่ะนะเราเป็นห่วงเรื่องโควิดก็ตามแต่ว่า เศรษฐกิจก็มีความสำคัญเหมือนกันนะก็จะฝากไว้เหมือนกันนะว่าถ้าเป็นไปได้ควรจะมีการเปิดแต่ว่าควรจะมีการป้องกันควบคุมให้เข้มแข็ง ต่อไป
สองสาวสวยที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในวันนี้นั่นก็คือเคล่าและมินนั่นเองครับ ทั้งคู่จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนบ้าง ไปดูกันเลยอุ้ยสวยมากเลย
สวัสดีค่ะ こんにちは
สวัสดีค่ะ こんにちは私はเคลาเดส
私はมินです
วันนี้นะคะศุกร์สนามเป้าของเรามาในรูปแบบใหม่ค่ะ เห็นเราแต่งตัวสวยๆแบบนี้แปลกใจใช่ไหมล่ะคะ ก็เพราะว่าวันนี้ศุกร์สนามเป้าของเราจะพาคุณไปเที่ยวกันแบบสไตล์ญี่ปุ่นฟินๆ โดยไม่ต้องบินไปไกลค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนอยู่กันที่
The Paseo Park ค่ะสถานที่แห่งนี้นะคะ เราได้จัดบรรยากาศในสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนยกญี่ปุ่นมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้กลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นกันมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่ารอช้าค่ะ ตามเคล่าแล้วก็พี่มินเข้าไปถ่ายรูปกันข้างในกันเลยดีกว่า และอย่าลืม #ศุกร์สนามเป้านะคะ ตามกันมากันเลย
ใครจะไปคิดล่ะครับว่ากรุงเทพเมืองหลวงของเราสถานที่ท่องเที่ยวจะมีความหลากหลายแบบนี้ เรียกได้ว่าไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นก็เที่ยวได้ เอาเป็นว่าปล่อยให้สาวๆไปถ่ายรูปสวยๆกันก่อน แล้วเราจะมาชมภาพสวยๆกันดีกว่าอุ้ยสวยเกิน
ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่กันที่ดองดอง
ดองกิ
ค่ะ
สาขาไหนคะ
The Market ค่ะ ห้างนี้นะคะเปรียบเสมือนกับห้างที่อยู่ที่ Japan แล้วก็ import มาไว้ที่เมืองไทยเลยล่ะค่ะ เอ๊ะแล้วห้างเนี้ยเขามีขายอะไรบ้างเหรอคะ
จริงๆแล้วนะคะห้างเนี้ยเนี่ยจะบอกว่าขายของเนี่ยหลากหลายมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะปลาต่างๆนะคะ ผลไม้เด็ดๆนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น มีครบหมดเลยค่ะ เครื่องสำอางนะคะ ที่ไม่ได้มีขายในเมืองไทยก็มีที่นี่ด้วยนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่น
แล้วพวกอาหารมีไหมคะ
มีค่ะอาหารเนี่ยจะมีซาซิมินะคะ รวมไปถึงปลาแซลมอนต่างๆ สดแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปดูกันนะคะว่ามีอะไรเด็ด ๆ กันบ้าง และผู้หญิงแบบพวกเราสองคนนะคะ จะช้อปปิ้งอะไรกันดีนะคะ
ต้องใช้อะไรคะ
เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย มากุโร่เนี่ยจริงๆแล้วมันคือทูน่าแต่ว่ามันดังมากในเมือง
เอาเหรอ
ในประเทศญี่ปุ่นเขาเคยดูไหมชินจังอ่ะชินโนสุเกะอ่ะอาหารโปรดของเขาอ่ะหนึ่งในอาหารโปรดของเขาก็คือมากุโร่นะมากุโร่ก็คือทูน่าใช่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย แล้วภายในร้านนะคะ เราก็จะเห็นบรรยากาศมันคือญี่ปุ่นเลย แล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยก็คือจะสดจะใหม่อยู่ตลอด อย่างที่เราเห็นกัน
อืม
จัดเรียงทุกอย่าง โอ้โห เหมือนญี่ปุ่นมาก
น่ารักมากอ่ะ
ใช่ ให้ feel แบบ ญี่ปุ่น
ได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเหมือนมาอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้นะคะโควิดไม่กลัวค่ะเดี๋ยวเราสองคนมาดองดองดองกี้ก็ได้
จริง จริงค่ะ
ใจเย็นๆครับสาวๆช้อปปิ้งกันสนุกเชียวเพลาๆมือที่หยิบของกันบ้างนะโปรดิวเซอร์ไม่มีตังค์จะจ่ายแล้วสำหรับดองดองดองกินะครับก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งสินค้าของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ มีสินค้าหลากหลายมากมายที่ import ตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น และที่สำคัญในช่วงเหตุการณ์แบบนี้ คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะที่นี่มีมาตรการป้องกันโควิด -19 ยังมีประสิทธิภาพ เอาเป็นว่าถ้าใครกำลังมองหาสินค้าของญี่ปุ่นเรียนเชิญมาได้ที่ดองดองดองกินะครับ
เอวารินรีสอร์ท ห้องพักมาตรฐานโรงแรมสไตล์บ้านพักวิลล่า ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ ใจกลางเมืองปากช่อง เอวารินรีสอร์ท พร้อมให้บริการทุกๆท่านแล้ว ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทร 044012900
และตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาฝากท้องกันที่ร้านอาหารยูซาวะอิซากายะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ร้านนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทั้งวัตถุดิบที่ทำอาหาร และเมนูที่ทำอาหาร รวมไปถึงรสชาติที่ต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆ อูมามิ และตอนนี้สองสาวของเรากำลังนั่งคุยกับคุณนานาเจ้าของร้านยูซาวะอย่างสนุกสนาน เอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปชมความน่าสนใจของร้านนี้กันเลยดีกว่าครับ อร่อย
ที่เห็นดูเยอะแบบนี้นะคะ จริงๆเป็นเมนูที่ recommend มาก แล้วก็เป็น best seller ของที่ร้าน ถ้ามาถึงร้านเราก็ต้องสั่งเลยนะคะ ก็จะเป็นเมนูมันปูตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งมันปูตัวนี้นะคะ เราใช้ตัวมันปูแท้เลย โดยที่ไม่ได้ผสมอะไรเลย แล้วเครื่องของเรานะคะ ก็เราจะใช้เป็นตัวบิโกะซึ่งก็คือไข่ปู จานนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวเนงิด้งนะคะ คือแซลมอนสับ ซึ่งสามารถทานมันปูกับแซลมอนสับได้ด้วย สำหรับตัวต่อไปนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นสุขภาพมาก เหมาะสำหรับคนสูงวัย แม้กระทั่งวัยรุ่นวัยทำงาน ก็สามารถกินเมนูตัวนี้เป็นเมนูสุขภาพได้ด้วยนะคะ ไข่ม้วนเมนไตโกะนะคะ หรือว่าเมนไตโกะไดชิมากิ ผสมกับตัวไข่ปลาคอสญี่ปุ่น เขาจะมีความเค็มนิดๆทั้งชิ้นนี้เลยค่ะ จิ้มกับโชยุทานได้เลย
เห็นไหม
ที่สำคัญนะคะสำหรับยูซาวะของเราเนี่ยเกิดมาได้เพราะว่าเส้นเลยค่ะ ราเมงต้มยำหมูชาชู หลายๆท่านนะคะ ก็มาทานที่ร้านแล้วก็บอกว่าแกงกะหรี่นี่คือชอบมาก
อืมอร่อยอะ
และอย่างข้าวที่เราใช้นะคะที่ร้านเนี่ยก็เป็นข้าวสายพันธุ์นิงาตะเพิ่งจะได้รับรางวัลข้าวดีเด่นของญี่ปุ่นเลย
โอ้โห ตบมือให้ค่ะ
นะคะ <laughs> นี่ก็เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งเหมือนกันนะคะ น้ำของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวดาชินะคะ มาที่นี่เลยค่ะกับตัวนาเบะนะคะ เรามีน้ำซุปให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซุปกิมจินะคะ ซุปปลาแห้งนะคะ แล้วก็จะมีซุปน้ำดำด้วย
คือ น้ำซุปหอมมากเลยค่ะ หอม
ใช่ค่ะ ซึ่งต่อไปนะคะก็จะเป็นสลัดละค่ะ ซึ่งสลัดตัวนี้ก็จะเป็นสลัดอะโวคาโดนะคะ ซึ่งอะโวคาโดเนี่ยเป็นตัวไขมันดี ตัวนี้เขาจะเข้าไปแทนที่ตัวไขมันไม่ดีให้มีไขมันดี
อืมอร่อย
ปลาดิบเซตนี้ของเรานะคะก็คือจะเป็นเซตปลา 5 อย่าง ก็จะมีทั้งแซลมอนนะคะ
ค่ะ
มีเอ็นกาวะ มีฮามาจินะคะ
ค่ะ
มีทูน่า แล้วก็เป็นซาบะดองย่าง
นี่ชิ้นหนึ่งที่ร้านให้หนามากเลยนะคะหนาแล้วใหญ่ด้วยค่ะ
ให้ ใช่ค่ะเราให้หนาเลย คือเราให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มอะค่ะทานแล้วแบบเต็มปากเต็มคำมันฟินดีอะไรเงี้ยค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำมากๆเลยก็คือรู้จักโลใช่ไหมคะที่เป็นข้าวปั้น
ค่ะใช่ค่ะ อืม
คือถ้าข้าวปั้นเนี่ยมันก็จะธรรมดาไปถ้าเอามาพิเศษให้กับ ศุกร์สนามเป้าเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเป็นเมนู Crunchy Roll มาให้
ว้าว
นะคะ ซึ่งตัว Crunchy Roll ของเราตัวนี้เนี่ยเราจะสอดไส้นะคะด้วยแซลมอนสับปรุงรสนะคะ คำใหญ่
แนะนำกับผู้ชมทางบ้านมีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะก็สำหรับลูกค้าคนใดนะคะที่อยากจะเข้ามาดูรีวิวหรือว่าดูรูปภาพรูปเมนูต่างๆก็ติดต่อได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะคะทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะชื่อเดียวกันเลยนะคะคือ yusawa.izakaya ค่ะสำหรับใครที่อยากโทรมาสอบถามนะคะว่าร้านอยู่ตรงไหนเปิดกี่โมงจองได้หรือเปล่าก็สามารถที่โทรมาติดต่อได้ที่ 0851962889 หรือว่าเข้าไปติดต่อใน Facebook Fanpage ก็ได้ค่ะหรือว่าแอดไลน์แอดนะคะมาที่ @yusawa.izakaya นั่นเองค่ะ
แต่วันนี้นะคะขอบคุณคุณนาน่าแล้วก็ร้านยูซาวะมากนะคะที่ทำให้เราเหมือนกับว่าได้ไปญี่ปุ่นจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนคะหลังจากที่เราได้ไปทานอาหารญี่ปุ่นที่อร่อยและชื่อดังมากๆนะคะในย่านพหลโยธินกันมาแล้วนะคะวันนี้ค่ะมินและเคล่านะคะจะพาทุกคนค่ะมาทานขนมหวานนะคะที่ย่านพระราม4กันค่ะชื่อร้านอะไรคะ
Peach Tea House ค่ะสาขา The Park นะคะซึ่งจะเป็นใจกลางเมืองแห่งใหม่อยู่ใจกลางกรุงเทพเลยค่ะเดินทางมานะคะก็ง่ายมากค่ะเพียงแค่นั่ง MRT มาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เท่านั้นนะคะตอนนี้นะคะ อยากกินของหวานแล้วใช่เขาบอกว่าร้านเนี้ยเด็ดแล้วก็ดังมากค่ะ
หิวเนาะ
กินขนมไปก็ต้องจิบชาไปนะคะอย่างที่เราบอกเมื่อกี้นะคะชาเขาพิเศษมากเลยค่ะจะไม่เหมือนชาทั่วๆไปนะคะชาทั่วๆไปปกติเราจะใช้เป็นชาที่เป็นซองใช่ไหมคะแล้วก็จุ่มลงไปแล้วก็เทน้ำร้อนแต่ชาของเขานะคะพิเศษมากนี่ค่ะผ่านการคั่วมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ วิธีการทำนะคะ เทน้ำลงไปไม่ต้องเต็มค่ะ
ใช
ทิ้ง่ไว้ประมาณ5วินาทีนะคะเพื่อให้ใบชากับน้ำเข้ากันค่ะ
ก็ถ้าใครอยากให้มีรสชาติที่เข้มข้นหน่อยนะคะเราอาจจะคนเขานิดนึงเนอะแล้วเราก็ค่อยเติมลงไปอ้ออย่าลืมนะคะรอทิ้งไว้ประมาณสัก5-10วินาทีนะคะแล้วค่อยเทลงไปค่ะ
อืม
สีสวยมากเลยค่ะ
ว้าว
ว้าวเนอะ อืมอยากให้ทุกคนมาอยู่ข้างๆเราจังเพราะว่าหอมจริงๆค่ะ
หอมเนาะ
ให้
อืม อืมดีจริง
ของหวานต่อไปนะคะที่เราพูดกันถึงเมื่อกี้นะคะ ก็คือนี่เลยอยู่อันนี้นะคะก็คือชา
โฮจิชะค่ะผสมกับนมนะคะอยู่ 36 ชั่วโมงค่ะ
และที่มากไปกว่านั้นนะคะ ที่พิเศษเลยก็คือว่าทางร้านน่ะวิธีการทำนะคะ ก่อนที่เขาจะเอาไปแช่เย็นน่ะเขาใช้ถ้วยชาม traditional จากญี่ปุ่นนะคะ เข้าไปแช่เย็นด้วยกันค่ะ เพื่อให้เสิร์ฟกับคุณลูกค้านะคะ เราจะได้มีความแบบว่าสดชื่นมากยิ่งขึ้นเนอะอย่างตอนนี้ตอนที่เคล่าจับถ้วยนะคะ
อืม
คือแบบเย็นมากเลยอะรับรองว่าใครที่กำลังง่วงเหงาหาวนอนนะคะ ได้ชิม เมนูนี้นะคะ ต้องสดชื่นกลับไปแน่ค่ะ
เคล่าลองชิม
อืมอยากให้เจะชิมมาก
หอมไหม หุยหอมหอมมาก ว้าว เป็นไงเป็นไง
อืมนมเขาเข้มข้นมากเลยค่ะ
จะบอกนะคะว่าเมนูเนี้ย ทั้งมินและเคล่าเนี่ยยังไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลย
ใช
ทานที่นี่เป็นที่แรกนะคะ
่ เป็นไงบ้างเอ่ย
อืมอร่อย
นมเนาะ นมเขามีความเข้มข้นีมาก
นมด ทุกอย่างมันกลมกล่อมมากเลยค่ะมันลงตัวมากๆเลยนะคะแล้วก็เย็นเย็นแบบ
ใช่ สดชื่นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เมนูเครื่องดื่มต่อไปนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะจะเป็นมัทฉะนะคะผสมน้ำส้มยูสุค่ะปกติแล้วเนี่ยส้มยูสุมันก็จะเป็นลูกเล็กๆสีส้มนะคะซึ่งร้านเนี้ยเขา import มาจากต่างประเทศเลยนะไม่ธรรมดากันเลย
เป็นไงอะสดชื่นไหม
สดชื่นอุ้ยชอบส้มเขามากค่ะ
ดีใช่ไหม
ใช่ใช่ ส้มเนอะ
อืม สดชื่นนะ
ใช่ค่ะ
สดชื่นนะคะ
ร้านเนี้ยร้าน Peach Tea House เขาการันตีเลยนะคะว่ายูสุเขาไม่เหมือนร้านอื่นค่ะมีความแตกต่างกันคือเขา import มาเลยเพราะฉะนั้นใครที่ได้มาลิ้มลองนะคะชาเขียวผสมยูสุแก้วเนี้ยรับรองว่าต้องติดใจไปเลยค่ะเมนูที่อยู่ตรงหน้าเราสองคนนะคะก็คือหนึ่งในเมนูไอศครีมที่อยู่ในร้าน Peach Tea House นะคะเมนูนี้นะคะถือว่าเป็นเมนูไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะคะที่มีชื่อว่าโฟรยุนั่นเองค่ะสิ่งที่ทางร้านเขาเรียกว่าโฟรยุนะคะที่เราเห็นไอศครีมสีขาวๆอันเนี้ยเพราะว่าเขาทำมาจากโยเกิร์ตแล้วก็ที่อยู่ส้มรอบๆนะคะเป็นส่วนผสมของน้ำผึ้งกับส้มยูสุนั่นเองค่ะ และตัวไฮไลท์เลยนะคะที่เรียกว่ามาที่นี่มาที่ Peach Tea House และต้องมาทานให้ได้นั่นก็คือ
เป็นโมจินะคะแต่ว่าจะเป็นโมจิสอดไส้ชีสค่ะซึ่งชีสนะคะจะมีการหมักถึง2ปีเลยทีเดียวค่ะเห็นไหมเด็ดเนาะ
โอ้ นานมากเลยนะคะ special มากเลย
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะก็จะใช้เปลือกส้มค่ะวางบริเวณหน้าของตัวโมจินะคะแล้วก็ใช้วิธีการใช้ไฟ
โมจินะคะ
burn ค่ะให้เป็นลักษณะเหืมือนเป็นเนื้อส้มอะค่ะเคลือบอยู่ที่บริเวณโมจินั่นเองค่ะแต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าเนาะ
อ ม ได้ค่ะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบชีสมากเลย
เมนูนี้นะคะถือว่าเป็น
ว้าว
signature ของที่ร้านด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะวิธีการทานนะคะของที่ร้านจะใช้ตะเกียบเท่านั้นนะคะในการทานขนมนั่นเองค่ะ
ได้ ใช่มีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ
อืม เป็นไงเป็นไง เด็ดไหม
สดชื่นมากเลยค่ะ มีความเป็นโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำส้มยูสุด้วยค่ะ
มาถึงร้านนะคะ ที่ร้านก็จะปั่นไอศครีมก่อนเลยค่ะ เพราะว่าที่ร้านค่ะไม่อยากใส่สารต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยจะต้องทำเป็น homemade แล้วก็ปั่นสดทุกวันค่ะ
โมจิผสมชีส ชีสนี้คือหมัก2 ปีเลยนะคะ
ฟินไหมอ่ะ
ชีสมันก็จะค่อยๆแตกออกมาแล้วก็ละลายในปากเราค่ะ
อ่ะโอเคงั้นมินไม่รอช้าแล้วนะคะ
อีกหนึ่งที่พักสไตล์ญี่ปุ่น ถ้ามีโอกาสอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมมาลองสัมผัสสักครั้ง บอกได้เลยว่าฟินแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นที่พักแบบเรียวกัง หรือออนเซ็นส่วนตัวที่มีให้แช่สบายๆ ก่อนนอนพักผ่อนกัน ที่สำคัญตั้งอยู่ใจกลางเมือง เดินทางมาง่ายอีกด้วย นั่นคือโรงแรมมายู
และหลังจากที่มินและเคล่านะคะได้ไปผ่อนคลายนะคะ
ใช่ค่ะ
ตามสไตล์ญี่ปุ่นมาแล้ว โดยที่เราไปแบบฟินๆไม่ต้องไป
โดยที่ไม่ต้องไปญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเรานะคะไปทั้งช้อปปิ้งค่ะ ไปทานอาหารทานขนม
หารแล้วก็ของว่างด้วยเนอะ
ใช่ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มาผ่อนคลายค่ะ ที่โรงแรมมายูแห่งนี้นะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของทริปของวันนี้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
และวันนี้นะคะ จุดเด่นของโรงแรมมายูมีอะไรบ้างคะเคล่า
จุดเด่นของโรงแรมมายูนะคะเขาก็จะมีออนเซ็นส่วนตัวค่ะอยู่ในห้องพักของเราเลยซึ่งโรงแรมมายูเขานะคะจะมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นมากเลยค่ะตั้งแต่ที่เราก้าวเท้าเข้ามานะคะการบริการของเขานะคะแล้วก็การตกแต่งของเขามีความรู้สึกเหมือนว่าเราได้ไปญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ
จริงค่ะ แล้วห้องที่เราอยู่นะคะ ก็จะเป็นสไตล์เรียวกังใช่ไหมคะ ใช่ไหมที่เขาพูดถึงกัน
ลูกเตียงของเรานะคะ
ที่สำคัญนะคะ เราทั้งสองคนได้แช่ออนเซ็นแบบอุ่นๆกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะออนเซ็นของเขา special ก็คือจะมีน้ำนมนะคะเวลาผู้หญิงอย่างเราแช่ไปนะคะทำให้ผิวพรรณนะคะนุ่มขึ้นชุ่มชื้นขึ้นด้วยค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักค่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์ Original ค่ะ
Original แล้วก็ชุดที่เราใส่กันมาวันนี้ทั้งวันนะคะ ชุดสวยๆจากร้านกิโมโนวินเทจค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ คลิปหน้าอยากให้เคล่าแล้วก็พี่มินพาไปเที่ยวที่ไหน สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนขอตัวลากันไปก่อน โอยาสมินาไซ
สุมินาไซ
ดูแบบนี้แล้วคิดถึงบรรยากาศที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เรายังเดินทางไปที่ญี่ปุ่นไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าอดใจไม่ไหวมาเที่ยวที่กรุงเทพมหานครครับ มีบรรยากาศแบบญี่ปุ่นฟินๆแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่สำหรับวันนี้รายการศุกร์สนามเป้าก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี เครือโรงพยาบาลพญาไทและเครือโรงพยาบาลเปาโลครับ ผลิตภัณฑ์สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือ original ที่สนับสนุนทุกการเดินทางนะครับ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมรายการศุกร์สนามเป้าได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางททบ 5 HD กด 1 นะครับ หรือติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ศุกร์สนามเป้า IGTV YouTube Channel Candy Creation สำหรับวันนี้ต่อและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับสัปดาห์หน้า ศุกร์สนามเป้าจะพาคุณผู้ชมไปประตูสู่ภาคใต้ นั่นก็คือจังหวัดชุมพรนั่นเอง จะบอกว่าที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ทะเลที่สวยงามอย่างเดียวนะคะ น่าสนใจแล้วล่ะสิ เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตามชมได้ในรายการศุกร์สนามเป้าสัปดาห์หน้านะคะ